สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและชวนทุกคนมาเมาส์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ ประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาแนะนำสมาชิกจากวงบอยกรุ๊ปที่จะได้มีการเดบิวต์ในเร็วๆนี้นะครับนั่นก็คือวงที่มีชื่อว่า TEMPEST นั่นเองนะครับสำหรับ TEMPEST นั้นนะครับก็เป็นบอยแบนด์บอยกรุ๊ปน้องใหม่นะครับจากค่ายต้นสังกัดนั่นก็คือค่าย Yuehua Entertainment นั่นเองนะครับสำหรับวงบอยกรุ๊ป TEMPEST นี้นะครับในตอนแรกนั้นได้มีการเปิดตัวมาครั้งแรกนะครับตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมของปี สองพันยี่สิบเอ็ด และในตอนนั้นก็ได้มีการปล่อยคอนเทนต์ต่างๆ แนะนำสมาชิกแต่ละคนไปนะครับและก็ได้มีการวางแผนเดบิวต์อย่างเป็นทางการไว้ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี้ แต่ว่าล่าสุดนั้นทางค่ายได้มีการประกาศออกมาแล้ว ว่าจะมีการเลื่อนเดบิวต์ของเด็กๆ TEMPEST ออกไปจากวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นะครับไปเป็นวันที่ สอง มีนาคมแทน เนื่องจากว่าเด็กๆทุกคนในวงนั้นนะครับมีการตรวจพบเชื้อโควิดในร่างกายทำให้จะต้องเข้ารับการรักษาตัวแล้วก็พักรักษาตัวให้หายดีจากอาการนี้ก่อน ในตอนนี้ก็มีข่าวแจ้งออกมาแล้วนะครับว่าเด็กๆทุกคนนั้นมีอาการที่ดีขึ้นแล้วก็หายดีกันแล้ว แล้วก็จะได้มีการเดบิวต์อย่างเป็นทางการอย่างจริงจังเลยในวันที่ สอง มีนาคมนี้นะครับยังไงเนี่ยทุกคนก็ฝากติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับการเดบิวต์ครั้งนี้ของ TEMPEST กันด้วยนะครับสำหรับในคลิปนี้เองเราก็จะมาแนะนำให้ทุกคนนะครับรู้จักกับเด็กๆทุกคนในวง TEMPEST นี้นะครับว่ามีใครบ้างชื่ออะไรกันบ้างนะครับถ้าดังนั้นเนี่ยเรามารู้จักกับ TEMPEST คนแรกกันเลยนะครับ member คนแรกจากทั้งหมด เจ็ด คนในวงนี้นะครับมีชื่อว่าอุยอุงหรือว่าอีอุยอุงนั่นเองนะครับสำหรับอุยอุงนั้นนะครับก็มีชื่อ stage name ในการเดบิวต์ครั้งนี้ว่า LEW นะครับอุยอุงนั้นเกิดเมื่อวันที่ ห้า เมษายนปี สองพันหนึ่ง นะครับและเขาเนี่ยก็จบการศึกษาจากฮันลิม Multi Art School ด้วย นอกจากนั้นนะครับอุยอุงเนี่ยยังเคยได้เข้าร่วมรายการ Survival ของทางประเทศจีนนั่นก็คือ Produce หนึ่งศูนย์หนึ่ง ในซีซั่นที่ สอง นะครับและจากการเข้าแข่งขันในรายการครั้งนี้เองก็ทำให้หลายๆคนนั้นชื่นชมแล้วก็ติดใจนะครับในความหล่อแล้วก็มีเสน่ห์มากๆเลยของอุยอุงเพราะเขาเนี่ยเป็นคนที่มี character ที่ชัดเจนมากๆ แล้วก็เป็นคนที่มีเสน่ห์มากด้วยนะครับและนอกจากนั้นเนี่ยอุยอุงเนี่ยก็ยังได้มีการยอมรับแล้วก็ขนานนามในรายการนะครับว่าอุยอุงนั้นเป็นอีกหนึ่งคนที่มีความสามารถในการแสดงแล้วก็มี performance ที่ดีมากๆเลยยังไงก็มารอดูกันนะครับว่าการเดบิวต์ครั้งนี้เขาจะโชว์ความสามารถบนเวทีเนี่ยได้ปังขนาดไหนสำหรับอุยอุงนะครับและสมาชิกคนที่ สอง ของวงนี้นะครับมีชื่อว่าคิม TAERAE หรือว่า TAERAE นั่นเองนะครับ TAERAE นั้นเป็น member คนที่ สอง ของวง TEMPEST ซึ่งเขาเนี่ยเกิดเมื่อวันที่ เก้า พฤษภาคมปี สองพันสอง นะครับ โดย TAERAE นั้นนะครับเป็นมักเน่ของวงที่มีอายุน้อยที่สุดแล้วก็เกิดในปี สองพันสอง คนเดียวในวงเลยนะครับ โดยบุคลิกของ TAERAE นั้นนะครับแฟนๆเนี่ยก็ได้มีการบอกเอาไว้ว่าเขานั้นเป็นคนที่ค่อนข้างจะเงียบนะครับ แต่ว่า TAERAE นั้นเนี่ยก็เป็นคนที่มีความตะมุตะมิไม่น้อยเลยทีเดียว ถ้าหากว่าใครที่ได้มีการติดตาม TEMPEST มาตั้งแต่ได้มีการเปิดตัวมานะครับก็จะสังเกตเห็นได้เลยว่า TAERAE นั้นเนี่ยเป็นคนที่ถึงแม้ว่าจะเงียบกว่าคนอื่นๆนะครับแต่เขานั้นเนี่ยก็จะคอยใส่ใจทุกคน แล้วก็เป็นคนที่จะคอยอยู่ข้างหลังพี่ๆแต่ก็จะคอยส่งยิ้มแล้วก็คอย support พี่ๆทุกคนในสิ่งที่ทำอยู่เสม สมอๆเลยนะครับนี่ก็เป็นมุมน่ารักที่แฟนๆนั้นได้มีการมองเห็น TAERAE มาตั้งแต่ตอนเปิดตัวเดบิวต์นะครับและหลังจากนี้ไปเนี่ย TAERAE ก็จะได้โชว์ความสามารถและก็โชว์หลายๆด้านที่ดีมากๆให้แฟนๆนั้นได้ติดตามหลังจากเดบิวต์นะครับยังไงก็รอเป็นกำลังใจให้กับ TAERAE ด้วยมากันต่อที่สมาชิกคนต่อไปเลยนะครับสมาชิกคนต่อไปนั้นมีชื่อว่า HANBIN ซึ่ง HANBIN นั้นนะครับเป็นชื่อ stage name ของเขานั่นเองเพราะว่าจริงๆแล้วชื่อของเขานะครับมีชื่อว่างอกงอกฮุงถ้าหากว่าเรานั้นได้มีการออกเสียงชื่อผิดไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่า HANBIN หรือว่างอกงอกฮุงนั้นนะครับเขาเป็น member ที่มาจากเวียดนามนะครับเป็นคนสัญชาติเวียดนามเลยดังนั้นเนี่ยชื่อเวียดนามของเขาเนี่ยค่อนข้างจะออกเสียงยากนะครับสำหรับเราถ้าหากว่าเรานั้นได้มีการออกเสียงของ HANBIN ผิดไปในภาษาเวียดนามนะครับก็ขออภัยไปด้วยสำหรับฮุงหรือว่า HANBIN นั้นนะครับก็เป็นสมาชิกคนที่สามของวงนะครับโดย HANBIN นั้นเนี่ยเกิดเมื่อวันที่ สิบเก้า มกราคมของปี หนึ่งเก้าเก้าแปด นะครับซึ่งเมื่อกี้นะครับเราได้มีการแนะนำน้องเล็กของวงไปนั่นก็คือ TAERAE นะครับคราวนี้เนี่ย HANBIN นะครับเขาคือพี่ใหญ่ของวงนะครับ HANBIN นั้นเป็นสมาชิกอีกคนหนึ่งนะครับที่มีความสามารถทางด้านการเต้นมากๆเลยในตอนเด็กๆเนี่ยเคยเป็นทั้งครูสอนเต้นนะครับแล้วก็ได้เป็นคนที่ก่อตั้งกลุ่มเต้นมาด้วยแถม HANBIN นั้นก็ยังเคยเข้าแข่งขันในรายการชื่อดังของทางเกาหลีอย่างรายการ I-Land นะครับที่เป็นรายการ Survival หา Boy Group Global นะครับซึ่งจากในรายการนี้เองนะครับก็ทำให้ HANBIN นั้นเนี่ยมีชื่อเสียงขึ้นมามากๆเลยมีแฟนคลับที่คอยติดตามเขาอยู่จนถึงขั้นมีงาน fan meeting ครั้งแรกแบบเดี่ยวๆของเขาเลยนะครับและหลังจากนั้นมาเนี่ย HANBIN ก็ได้เซ็นสัญญากับ Yuehua Entertainment และในตอนนี้เขาก็ได้ร่วมเดบิวต์ในวงที่มีชื่อว่า TEMPEST เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเรียกได้ว่า HANBIN นั้นเนี่ยเป็นอีกหนึ่งคนในวงนะครับที่มากประสบการณ์และก็มีฐานแฟนคลับที่ติดตามมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับแถมยังมีความสามารถมากๆเลยทางเรื่องการเต้นและการร้องนั้นเนี่ยก็ไม่เป็นรองใครเลยนะครับในรายการเนี่ยก็ได้โชว์ความสามารถไปมากมายเลยและในครั้งนี้เนี่ยในวง TEMPEST นะครับเขาก็จะเป็นอีกหนึ่งคนที่มีความสามารถมากๆและในตอนนี้เนี่ยก็พร้อมที่จะโชว์ความสามารถให้แฟนๆนั้นได้ติดตาม HANBIN ในฐานะสมาชิกจากวง TEMPEST แล้วนะครับมากันต่อที่สมาชิกคนต่อไปนะครับมีชื่อว่า HYUNGSEOP หรือว่าอัน HYUNGSEOP นั่นเอง HYUNGSEOP นะครับเกิดเมื่อวันที่ เก้า สิงหาคมของปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า ซึ่งหลายๆคนนะครับก็อาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากับ HYUNGSEOP แล้วเพราะว่าเขานั้นเคยเป็นผู้เข้าแข่งขันในรายการ Survival นะครับอย่างรายการ Produce หนึ่งศูนย์หนึ่ง ในซีซั่นที่ สอง ซึ่ง HYUNGSEOP นั้นนะครับในรอบ final เนี่ยก็ได้อันดับที่ สิบหก ไปเลยแต่ก็ไม่ได้เดบิวต์ในนามของวงบอยกรุ๊ปที่มาจากรายการนี้นะครับแต่ถึงแม้ว่า HYUNGSEOP นั้นจะไม่ได้เดบิวต์ในรายการนะครับในตอนนี้นั้น HYUNGSEOP ก็ได้เดบิวต์ร่วมกันกับ TEMPEST เป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งในรายการครั้งนั้นนะครับ HYUNGSEOP เนี่ยยังได้มีการติดอันดับเด็กที่หน้าตาดีในรายการด้วยเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่ง member นะครับที่มีบุคลิกที่โดดเด่นมากๆแล้วก็มีความสามารถทั้งการร้องการเต้นและก็ได้โชว์ความสามารถนี้ไปให้แฟนๆเนี่ยได้เห็นจากในรายการแข่งขันและก็คลิปคอนเทนต์แนะนำตัว member ของวงกันเรียบร้อยแล้วนะครับในตอนนี้เองเนี่ยก็มารอติดตามนะครับว่าในการขึ้นเวทีขึ้น stage show ต่างๆของ HYUNGSEOP นั้นเขาจะโปรยเสน่ห์ของเขาบนเวทีได้มากขนาดไหนนะครับแต่ที่แน่ๆเนี่ย HYUNGSEOP นั้นถือได้ว่าเป็นคนที่มีหน้าตาที่หล่อมากๆจริงๆนะครับยังไงก็มารอติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับ HYUNGSEOP ในฐานะสมาชิกจากวง TEMPEST กันด้วยนะครับสมาชิกคนถัดไปนะครับมีชื่อว่าแจ วอนหรือว่าชื่อจริงๆก็คือซงแจวอนนั่นเองนะครับสำหรับซงแจวอนหรือว่าแจวอนนั้นนะครับก็มีชื่อ stage name ในการเดบิวต์ครั้งนี้โดยเขาใช้ชื่อว่าHWARANGนะครับสำหรับแจวอนนั้นเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน ปี สองพันหนึ่ง นะครับอีกหนึ่งสมาชิกของวงที่มีบุคลิกและก็หน้าตาที่เก๋มากๆนะครับเรียกได้ว่าเป็นแฟชั่นไอคอนก็ได้เลยซึ่งแจวอนนั้นนะครับก็เคยเข้าร่วมแข่งขันในรายการ Survival ของทางช่อง เอ็ม บี ซี ที่มีชื่อรายการว่า Under ไนน์ทีน นั่นเองนะครับจึงทำให้แฟนๆบางคนเนี่ยอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาแจวอนมากันแล้วนะครับเพราะว่าเคยเห็นเข้าแข่งขันในรายการนี้และหน้าตาของแจวอนนั้นเนี่ยก็ยังมีเสน่ห์มากๆแถมเป็นคนที่มีหน้าตาที่เก๋นะครับและแจวอนนั้นนะครับก็เป็นคนที่ชอบในด้านการเต้นหลงไหลในด้านการเต้นมากๆจึงมีความสามารถในด้านการเต้นเนี่ยที่โดดเด่นสุดๆไปเลยแจวอนนั้นรักการเต้นถึงขนาดที่ว่าสามารถออกแบบท่าเต้นเองได้และก็ยังชอบคิดท่าเต้นใหม่ๆออกมาด้วยนะครับนอกจากนั้นเนี่ยความสามารถของแจวอนนั้นก็ยังมีมากถึงขนาดที่ว่าเขาสามารถที่จะเขียนเพลงได้ด้วยตัวเองอีกด้วยแจวอนนั้นนะครับเป็นคนที่หลงรักแล้วก็หลงไหลในการเต้นมากๆเพราะเขาเนี่ยมีความสามารถจะออกแบบแล้วก็คิดท่าเต้นเองและด้วยความสามารถนี้นะครับจึงทำให้เขาเนี่ยเคยเป็น backup dance ให้กับ เอ็ม วี ของรุ่นพี่นะครับนั่นก็คือเพลงที่มีชื่อว่า Enemy ของรุ่นพี่อย่างวงครัชนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าความสามารถของแจวอนนั้นเนี่ยแน่นมากๆเลยนะครับและก็เป็น member อีกหนึ่งคนนั้นที่มีความสามารถโดดเด่นจนทำให้แฟนๆนั้นอาจจะหลงไหลในเสน่ห์แล้วก็ความสามารถของเขาเลยนะครับไปกันต่อที่สมาชิกอีกหนึ่งคนนะครับเขามีชื่อว่าบนฮยอกหรือว่าชื่อจริงๆก็คือกูบนฮยอกนะครับสำหรับบนฮยอกนั้นนะครับก็มีชื่อ stage name ในการเดบิวต์ในครั้งนี้ของเขาโดยใช้ชื่อว่าฮยอกนะครับซึ่งก็สามารถเรียกบนฮยอกหรือว่าฮยอกก็ได้เช่นกันสำหรับกูฮยอกนั้นนะครับเกิดเมื่อวันที่ สิบเจ็ด เมษายนปี สองพัน นะครับซึ่งกูฮยอกนั้นเนี่ยก็เคยเข้าร่วมการออดิชั่นเพื่อเป็นเด็กฝึกในค่ายเพลงชื่อดังนะครับอย่างค่าย Big Hit Entertainment เจ วาย พี Entertainment แล้วก็ เอส เอ็น ซี Entertainment นะครับซึ่งการออดิชั่นของทั้งสามค่ายนี้กูฮยอกนั้นเนี่ยก็สามารถผ่านเข้าไปได้นะครับแต่ว่าในตอนนี้เองนะครับกูฮยอกนั้นก็ได้มีการเซ็นสัญญาแล้วก็ได้เดบิวต์ร่วมกันในวงที่มีชื่อว่า TEMPEST ของทางค่าย Yuehua Entertainment เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่มีความสามารถมากๆนะครับจนสามารถที่จะออดิชั่นเข้ากับค่ายใหญ่ๆได้แต่ว่าในตอนนี้เขาก็เลือกที่จะเดบิวต์ร่วมกันกับ TEMPEST นะครับซึ่งบนฮยอกเนี่ยเป็นอีกหนึ่ง member นะครับที่มีใบหน้าที่หล่อเหลามากๆเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์ทางการแสดงสีหน้าแล้วก็ inner มากๆเลยนะครับจากที่เห็นคลิปที่ปล่อยออกมาเป็นคลิปคอนเทนต์แนะนำตัวนั้นบนฮยอกก็ได้โชว์ความสามารถมากๆเลยทางด้านการเต้นรวมไปถึงการแสดงสีหน้า charisma ของเขาที่ส่งผ่านออกมานะครับซึ่งบนฮยอกนั้นก็เป็นอีกหนึ่งคนที่มี inner ดีมากๆเลยในการแสดงนะครับทำให้แฟนๆหลายๆคนเนี่ย อดใจไม่ไหวแล้วที่จะติดตามแล้วก็รับชมเขาผ่านการแสดงบนเวทีใน stage ต่างๆนะครับมากันต่อที่ member คนสุดท้ายของวง TEMPEST ที่เราจะแนะนำให้ทุกคนรู้จักแล้วนะครับ member คนนี้นั้นมีชื่อว่าปยองซอปหรือว่าชื่อจริงๆของเขาก็คือชเวปยองซอปนะครับสำหรับปยองซอปนั้นนะครับก็มีชื่อ stage name ในการเดบิวต์ครั้งนี้ด้วยโดย stage name ของปยองซอปนั้นนะครับก็มีชื่อว่า EUNCHAN นั่นเองปยองซอปนั้นนะครับเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ของปี สอง องพันหนึ่ง อีกหนึ่งหนุ่มสมาชิกนะครับที่มีความสามารถมากๆอย่างรอบตัวเลยไม่ว่าจะเป็นการร้องการเต้นนะครับแถมยังเป็นอีกหนึ่งคนที่แสดง charisma แล้วก็แสดง inner ของตัวเองออกมาผ่านการแสดงเนี่ยได้ดีมากๆทั้งสีหน้าแววตาของเขานะครับสามารถที่จะดึงดูดให้แฟนๆหรือว่าคนที่ดูคลิปดูการแสดงของเขานั้นใจจดใจจ่อแล้วก็หลงเสน่ห์เขาได้อย่างง่ายดายเลยทีเดียวสำหรับยองซอฟนั้นนะครับเป็นอีกหนึ่งคนที่มีความสามารถมากๆเลยทางด้านการเต้นแล้วก็การร้องเพลงนะครับแถมเขาเนี่ยยังมีความสามารถพิเศษแล้วก็มีความชื่นชอบในด้านการกีฬาแล้วก็การวาดรูปนะครับเป็นคนที่มีความสามารถรอบด้านจริงๆเลยนะครับสำหรับยองซอฟและทั้งหมดนี้นะครับก็คือสมาชิกทั้งเจ็ดคนนะครับของวง TEMPEST ที่เรานั้นมาแนะนำให้ทุกคนรู้จักกันนะครับ ซึ่งในตอนนี้เองนะครับก็ได้มีการปล่อย teaser ของเพลงเดบิวต์ของพวกเขาที่มีชื่อว่า Bad News ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งเพลงที่ถูกเปิดเผยออกมาผ่านทางตัว เอ็ม วี teaser นั้นเนี่ยก็ทำให้แฟนๆนั้นตื่นเต้นกันมากๆเลยแนวเพลงนั้นก็จะออกแนวสดใสนะครับแต่ว่าก็ยังคงความเท่ของทุกคนไว้ดูแต่ว่าเป็นความเท่ที่เข้ากับวัยได้ดีนะครับแล้วก็มีความน่ารักความสดใสของเด็กหนุ่มเนี่ยเข้าไปผสมผสานกันอยู่ใน เอ็ม วี ตัวนั้นด้วยเรียกได้ว่าจะเป็น เอ็ม วี ตัวแรกของเด็กๆ TEMPEST นะครับที่จะปล่อย charisma ความน่ารักสดใสความหล่อความเท่ความเฟี้ยวความซ่าเนี่ยออกมาผสมผสานกันได้อย่างลงตัวให้ทุกคนนั้นได้ติดตามรับชมกันได้อย่างแน่นอนเลยสำหรับใครนะครับที่อยากติดตามเด็กๆวง TEMPEST เนี่ยก็สามารถเข้าไปติดตามได้ทั้งช่องทางการติดตามทุกช่องทางเลยซึ่งทางค่ายก็ได้มีการเปิดช่องทางการติดตามไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Twitter Account Official นะครับรวมไปถึง Instagram Official ของวงช่อง YouTube ของวงแล้วก็ Weibo ของวงด้วยเดี๋ยวเราเนี่ยจะแปะทุกอย่างไว้ที่ description ให้ทุกคนเข้าไปเลือกติดตามกันได้เลยนะครับและก็เด็กๆวง TEMPEST นั้นนะครับจะได้มีการเดบิวต์อย่างเป็นทางการในวันที่สองมีนาคมที่จะถึงนี้นะครับยังไงเนี่ยก็อย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจให้กับเด็กๆ TEMPEST กันด้วยนะครับกับการเดบิวต์ครั้งนี้ของพวกเขาในเพลงเดบิวต์ที่มีชื่อว่า Bad News นะครับสำหรับคลิปนี้ใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันแล้วก็อย่าลืมกดติดตามOMK KPOPของเราเอาไว้ด้วยนะครับที่สำคัญเนี่ยอย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจให้กับเด็กๆ TEMPEST กันด้วยนะครับใครมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับคลิปนี้หรือว่าใครที่มีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก็สามารถคอมเมนต์ลงไปที่ใต้คลิปนี้ได้เลยเช่นกันสำหรับคลิปนี้OMK KPOPก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคนสวัสดีครับ